เกิดอะไรขึ้นเมื่อความเมตตาต้องเผชิญหน้ากับความโหดเหี้ยม และทำไมไม่มีใครช่วยท่านได้เลย ใต้ร่มโพธิ์เก่าแก่ หลวงปู่บุญยืนเทศนาเรื่องสันติภาพมาหลายปี เสียงนุ่มนวลของท่านดังก้องไปทั่วลานวัด ผู้คนจากทุกสารทิศหลั่งไหลมาฟังธรรม ใบหน้าของหลวงปู่เปี่ยมด้วยเมตตา ดวงตาของท่านฉายแววแห่งความสงบ ลมหายใจเข้าออกของท่านเป็นไปอย่างช้า หาหะ กลิ่นธูปคละคลุ้งในอากาศยามเย็น แสงเทียนริบหรี่ให้ความสว่างเพียงน้อยนิด ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมเมื่อหลวงปู่เริ่มเทศนา ทุกคำพูดของท่านเป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจ ความโกรธนำมาซึ่งหายนะ หลวงปู่กล่าว จงปล่อยวางความอาฆาตแค้น แต่แล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังใกล้เข้ามา รองเท้าบูทกระทบพื้นดินเป็นจังหวะที่น่ากลัว เงาร่างสูงใหญ่ทอดทับลงบนลานวัด กลิ่นดินปืนคละคลุ้งในอากาศ หลวงปู่เงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาของท่านจับจ้องไปยังชายในเครื่องแบบ เขาคือสารวัตรทองคำผู้เป็นที่เลื่องลือเรื่องความเหี้ยมโหด ใบหน้าของสารวัตรบึ้งตึง รอยยิ้มเยาะปรากฏบนริมฝีปากของเขา มือของเขากำแน่นอยู่ข้างกาย สายตาของเขามุ่งตรงมาที่หลวงปู่ บรรยากาศเริ่มตึงเครียด ผู้คนเริ่มกระสับกระส่าย เสียงกระซิบกระซาบดังแผ่วเบา ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของผู้คน หลวงปู่ยังคงสงบนิ่ง ท่านหลับตาลงช้า หาหะ ลมหายใจของท่านยังคงเป็นจังหวะปกติ สารวัตรทองคำก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น ทุกย่างก้าวของเขาสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจ ความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อย หาหะ ผู้คนต่างกลั้นหายใจ หวังว่าเรื่องราวจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ แต่ทุกคนก็รู้ดีว่า เมื่อสารวัตรทองคำมาถึง มักจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเสมอ หลวงปู่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาของท่านยังคงเปี่ยมด้วยความเมตตา แต่ในแววตานั้นมีความมุ่งมั่นบางอย่างซ่อนอยู่ สารวัตรทองคำหยุดยืนตรงหน้าหลวงปู่ เขาชี้มือมาที่หลวงปู่ ริมฝีปากของเขาขยับ และเปล่งเสียงคำพูดที่เยือกเย็นออกมา เจ้ายังคงเทศนาเรื่องไร้สาระอยู่อีกหรือหลวงตา เสียงของสารวัตรทองคำดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วบริเวณ คำพูดนั้นหยาบคายและไร้ความเคารพ ผู้คนในลานวัดต่างสะดุ้งเฮือก บางคนถึงกับหลับตาปีด้วยความกลัว หลวงปู่ยังคงมองสารวัตรด้วยแววตาที่สงบ ไม่มีความโกรธแค้นหรือความกลัวปรากฏในดวงตาของท่าน มีเพียงความเข้าใจและความเมตตา ความสงบสุขเกิดจากใจที่บริสุทธิ์สารวัตรหลวงปู่ตอบเสียงเรียบ หาใช่ด้วยการใช้กำลัง สารวัตรทองคำหัวเราะเยาะ เสียงหัวเราะนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยความดูหมิ่น เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว จนปลายรองเท้าบูทของเขาสัมผัสกับชายผ้าจีวรของหลวงปู่ บริสุทธิ์งั้นหรือ สารวัตรพ่นลมหายใจออกอย่างแรง โลกนี้มันเน่าเฟะหลวงตาความบริสุทธิ์มันเป็นแค่เรื่องเล่านิทาน เขาเงยหน้าขึ้นมองกลุ่มคนที่ยืนอยู่ด้านหลังหลวงปู่ สายตาของเขากวาดมองไปทั่ว ราวกับกำลังประเมินสถานการณ์ ผู้คนบางคนเริ่มถอยหลังไปช้า หาหะ ความหวาดกลัวเพิ่มขึ้นทุกวินาที หลวงปู่ยังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติง ท่านเป็นดั่งหินผาที่มั่นคงท่ามกลางพายุร้าย ความเมตตาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาได้ หลวงปู่กล่าว จงปล่อยวางความเกลียดชัง สารวัตรทองคำหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้เสียงหัวเราะของเขาดังขึ้น และเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เกลียดชัง เขาทวนคำ สิ่งที่ข้าทำคือความยุติธรรมหลวงตา มือของสารวัตรเอื้อมไปที่เอวของเขา นิ้วของเขาสัมผัสกับด้ามปืนพก เสียงเหล็กกระทบกันดังแผ่วเบาในความเงียบงัน ทุกคนรู้ดีว่านั่นหมายถึงอะไร หัวใจของผู้คนเต้นระรัว ราวกับกลองที่รัวร้าว ความหวังเริ่มเลือนหายไป หลวงปู่หลับตาลงอีกครั้ง ลมหายใจของท่านยังคงสม่ำเสมอ ความสงบของท่านน่าทึ่งอย่างยิ่ง สารวัตรทองคำดึงปืนออกจากซองหนัง เสียงโลหะเสียดสีกันดังชัดเจน ปืนพกสีดำสนิทเงาวับภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ปลายกระบอกปืนชี้ตรงไปที่หลวงปู่ ผู้คนส่งเสียงอุทานด้วยความตกใจ เสียงกรีดร้องแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากบางคน ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วลานวัด แต่ไม่มีใครกล้าขยับตัว ทุกคนถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของสารวัตรทองคำแข็งกร้าว ไร้ซึ่งความเมตตาปราณี เขากระชากนกปืนขึ้น เสียง แชะ ดังขึ้นอย่างน่าขนลุก ราวกับเสียงประหารชีวิต หลวงปู่ยังคงหลับตา ใบหน้าของท่านสงบนิ่งเหมือนเดิม ไม่มีแม้แต่รอยยิ้ม หรือแววตาที่บ่งบอกถึงความกลัว เจ้าจะยังคงเทศนาเรื่องบ้าๆอีกไหมหลวงตา สารวัตรถามเสียงต่ำลอดไรฟัน น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความคุกคาม ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของฝูงชนที่ดังระงม และความตึงเครียดที่แทบจะสัมผัสได้ หลวงปู่ลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาของท่านจับจ้องไปที่สารวัตร เต็มไปด้วยความเห็นใจอย่างที่สุด ความสงบสุขจะอยู่กับเจ้าเสมอสารวัตรหลวงปู่กล่าว แม้ในยามที่เจ้าหลงผิด คำพูดนั้นทำให้สารวัตรทองคำชะงักไปเล็กน้อย แววตาของเขาฉายแววความสับสนเพียงชั่วขณะ แต่แล้วความแข็งกร้าวก็กลับมาแทนที่ นิ้วของเขากดลงบนไกปืนอย่างช้าๆ ทุกวินาทีเป็นดั่งชั่วนิรันดร์ ลมหายใจของทุกคนติดขัดในลำคอ ความหวังที่จะมีใครมาช่วยหลวงปู่เลือนหายไปอย่างสิ้นเชิง เสียงดัง ปัง สนั่นลั่น กลุ่มควันสีขาวลอยออกมาจากปากกระบอกปืน กลิ่นดินปืนฉุนกึกกระจายไปทั่วอากาศ ผู้คนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง หลายคนล้มลงกับพื้นด้วยความตกใจ ความโกลาหลเข้าครอบงำ แต่ท่ามกลางความโอลหม่านนั้น มีสิ่งหนึ่งที่ผิดปกติ หลวงปู่ยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาของท่านเปิดกว้าง จ้องมองตรงไปยังสารวัตรทองคำ ไม่มีเลือด ไม่มีร่องรอยบาดแผล ราวกับว่ากระสุนนั้นไม่เคยถูกยิงออกมา สารวัตรทองคำเบิกตากว้างด้วยความตกใจ มือของเขาสั่นระริก เขาจ้องมองไปที่หลวงปู่สลับกับปืนในมือของเขา ความสับสนฉายชัดบนใบหน้าของเขา เป็นไปได้อย่างไร เขากระซิบ เสียงของเขาแหบพร่า เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ผู้คนเริ่มเงยหน้าขึ้นมอง ความกลัวยังคงเกาะกุม แต่ความสงสัยเริ่มเข้ามาแทนที่ พวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นขัดแย้งกับความเป็นจริง หลวงปู่ยิ้มอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตา และความเข้าใจอันลึกซึ้ง ความสงบสุขคุ้มครองใจที่บริสุทธิ์สารวัตรหลวงปู่กล่าว เสียงของท่านยังคงนุ่มนวลและสงบ สารวัตรทองคำถอยหลังไปหนึ่งก้าว ใบหน้าของเขาซีดเผือด ความหยิ่งผยองและความกราดเกรี้ยวของเขาหายไปสิ้น แทนที่ด้วยความตกใจและความหวาดกลัวอย่างแท้จริง ปืนในมือของเขาร่วงหล่นลงสู่พื้น เสียงกระทบพื้นดัง ตุบเบาๆ แต่กลับดังก้องไปทั่วความเงียบที่เข้าปกคลุม เขาจ้องมองหลวงปู่ราวกับเห็นผี ความเชื่อมั่นในอำนาจของเขาพังทลายลงในพริบตา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์และตรรกะไม่อาจอธิบายได้ หลวงปู่ยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่สามารถสลายความมืดมิดในใจคนได้ สารวัตรทองคำทรุดตัวลงคุกเข่า ร่างกายของเขาสั่นสะท้านไม่หยุด ดวงตาของเขาแดงก่ำไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้น มันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่าง ความสับสนความหวาดกลัวและความสำนึกผิดที่เพิ่งก่อตัวขึ้น น้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตาของสารวัตรทองคำ เขาเงยหน้าขึ้นมองหลวงปู่ ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเขาสะท้อนแสงจันทร์ มันเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะได้เห็น สารวัตรทองคำผู้เหี้ยมโหดกำลังร้องไห้อยู่แทบเท้าของพระสงฆ์ หลวงปู่เอื้อมมือออกไปช้าๆ วางมือลงบนศีรษะของสารวัตรอย่างแผ่วเบา สัมผัสของท่านอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยเมตตา ราวกับสายน้ำที่หล่อเลี้ยงจิตใจที่แห้งแล้ง ไม่มีใครรอดพ้นจากความทุกข์ได้สารวัตร หลวงปู่กล่าว แต่เราเลือกที่จะไม่เพิ่มความทุกข์ให้ผู้อื่นได้ สารวัตรทองคำสะอื้นให้หนักขึ้น ราวกับเขากำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดทั้งหมดที่สะสมมานาน ผู้คนที่เฝ้าดูอยู่ต่างตกตะลึง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวปาฏิหาริย์ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจที่ยิ่งใหญ่ แสงจันทร์สาดส่องลงมาต้องร่างของหลวงปู่และสารวัตร สร้างภาพที่ตราตรึงใจไปชั่วนิรันดร์ บนลานวัดที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บัดนี้กลับอบอวลไปด้วยความสงบและศรัทธา ความมืดมิดได้ถูกปัดเป่าออกไป เหลือไว้เพียงแสงสว่างแห่งความเมตตา หลวงปู่บุญยืนยังคงเทศนาเรื่องสันติภาพต่อไป แต่ครั้งนี้มีผู้ฟังเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งพายุร้าย บัดนี้ได้กลายเป็นศิษย์ผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง นี่คือตอนจบของเรื่องราว เสียงของหลวงปู่บุญยืนยังคงก้องกังวานในใจของผู้คน แต่ละถ้อยคำที่ท่านกล่าวล้วนเป็นดั่งเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาที่หว่านลงในจิตใจ เรื่องราวของสารวัตรทองคำกลายเป็นตำนานเล่าขาน เรื่องราวของผู้ชายที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมิด กลับกลายเป็นผู้ที่เดินตามเส้นทางแห่งแสงสว่าง ไม่มีใครเคยเห็นสารวัตรทองคำในชุดเครื่องแบบอีกเลย เขาสวมเพียงเสื้อผ้าธรรมดา และมักจะนั่งอยู่เงียบๆในมุมหนึ่งของลานวัด ฟังธรรมะจากหลวงปู่ด้วยความตั้งใจ ใบหน้าของเขาปราศจากความโกรธเกรี้ยวที่เคยมี แทนที่ด้วยความสงบและรอยยิ้มบางๆ บางครั้งผู้คนก็เห็นเขากำลังช่วยงานวัด กวาดลานวัดหรือช่วยจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีต่างๆ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ชีวิตของเขากลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิง จากผู้ที่เคยตัดสินผู้อื่นด้วยกำลัง เขากลับมาใช้ชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ หลวงปู่บุญยืนยังคงนั่งอยู่ใต้ร่มโพธิ์เก่าแก่ ท่านไม่เคยอ้างถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น ท่านเพียงแค่ยิ้มอย่างเมตตา เมื่อมีใครมาถามถึงเรื่องในคืนนั้น สำหรับหลวงปู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงในจิตใจของมนุษย์ คือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ และสันติภาพที่แท้จริงนั้น เริ่มต้นขึ้นจากภายในใจของทุกคน เรื่องราวของหลวงปู่บุญยืนและสารวัตรทองคำยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น กาลเวลาที่เปลี่ยนไป หลายปีผ่านไปลานวัดยังคงเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนกลิ่นธูปยังคงลอยอวนในยามเย็นเสียงสวดมนต์ยังคงดังกังวานและหลวงปู่บุญยืนก็ยังคงเทศนาสั่งสอนด้วยเมตตาธรรมแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือบรรยากาศภายในวัดที่เต็มไปด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริงผู้คนต่างเคารพซึ่งกันและกันและความขัดแย้งลดน้อยลงอย่างน่าอัศจรรย์ เงาของอดีต แม้ว่าสารวัตรทองคำหรือที่บัดนี้ผู้คนเรียกเขาว่าลุงทองคำจะได้กลับใจและใช้ชีวิตอย่างสงบแต่บางครั้งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดเขาก็ยังคงฝันถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นภาพของกระบอกปืนที่จ่อไปที่หลวงปู่เสียงปืนที่ดังสนั่นและความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นเมื่อกระสุนไม่สามารถทำอันตรายหลวงปู่ด้วยความรู้สึกผิดและความอับอายยังคงกัดกินใจเขาอยู่ลึกๆแต่ทุกครั้งที่ความรู้สึกเหล่านั้นคืบคลานเข้ามาเขาก็จะหันหน้าเข้าหาธรรมะและระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ที่ว่าความเมตตาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาได้ มรดกที่ทิ้งไว้ เรื่องราวของหลวงปู่บุญยืนไม่ได้เป็นเพียงตำนานแต่เป็นบทเรียนที่ยังมีชีวิตมันสอนให้ผู้คนรู้ว่าสันติภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการบังคับแต่มาจากการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจการให้อภัยการปล่อยวางและการมองเห็นคุณค่าในทุกชีวิตสารวัตรทองคำหรือลุงทองคำในวันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานที่ยืนยันถึงพลังแห่งธรรมนี้ผู้คนในหมู่บ้านเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีเรื่องราวของหลวงปู่บุญยืนและลุงทองคำเล่าขานกันอยู่ความสงบสุขก็ยังคงดำรงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป บทส่งท้ายที่ยังไม่สิ้นสุด และแล้วกาลเวลาก็ยังคงหมุนไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ยังคงยืนหยัดภายใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ดุจเดียวกับคำสอนของหลวงปู่บุญยืนที่ยังคงฝังรากลึกในจิตใจของผู้คนเรื่องราวของท่านและสารวัตรทองคำได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งความเมตตาและอานุภาพของการให้อภัย เสียงสะท้อนจากอดีต แม้ว่าวันนี้หลวงปู่บุญยืนและลุงทองคำจะไม่ได้อยู่ให้ผู้คนได้กราบไหว้และพบเจอแล้วแต่เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นในลานวัดเสียงสวดมนต์ยามค่ำคืนและความสงบสุขที่สัมผัสได้ในทุกอนูของหมู่บ้านล้วนเป็นบทสรุปที่ไม่เคยสิ้นสุดของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มันคือมรดกทางจิตวิญญาณที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเป็นหลักฐานว่าความดีงามและความสงบสุขนั้นสามารถเบ่งบานได้ในทุกที่แม้กระทั่งในหัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมิดที่สุด สันติภาพที่ยั่งยืน และนั่นคือบทสรุปของเรื่องราวหลวงปู่ผู้เทศนาเรื่องสันติภาพมานานปีแต่ไม่มีใครสามารถช่วยท่านให้รอดพ้นจากความโกรธเกรี้ยวของสารวัตรได้ที่ได้เผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้วความรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นแต่ขึ้นอยู่กับพลังภายในของแต่ละบุคคลที่จะเลือกหนทางแห่งแสงสว่างและสันติภาพเสมอไป บทส่งท้ายแสงธรรมนำทาง หลายปีผ่านไปนับจากวันที่เสียงปืนเคยดังก้องณลานวัดแห่งนั้น ต้นโพที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่หลวงปู่บุญยืนยังคงยืนตระหง่านเป็นพยานเงียบๆถึงเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ หลวงปู่บุญยืนจากไปอย่างสงบเมื่อหลายปีก่อนทิ้งไว้เพียงคำสอนที่ยังคงก้องกังวานในใจของลูกศิษย์และชาวบ้าน ลุงทองคำหรืออดีตสารวัตรผู้โหดเหี้ยมก็ได้จากโลกนี้ไปเช่นกันทิ้งไว้เบื้องหลังชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยการบำเพ็ญบุญและเมตตาธรรมเขากลายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแม้แต่จิตใจที่มืดมิดที่สุดก็ยังสามารถหันกลับมาหาแสงสว่างได้ เรื่องราวของหลวงปู่บุญยืนและลุงทองคำไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรำปราแต่เป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ยังคงส่องนำทางให้ผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้พวกเขาเรียนรู้ที่จะให้อภัยปล่อยวางและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทุกๆเช้าและเย็นเสียงสวดมนต์ยังคงดังแผ่วเบาจากศาลาวัดเด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะอย่างร่าเริงบนลานดินที่เคยเป็นพยานของการเผชิญหน้าอันตึงเครียด ไม่มีความหวาดกลัวหลงเหลืออยู่มีเพียงความสงบสุขที่หยั่งรากลึกและศรัทธาอันบริสุทธิ์ที่จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แสงอรุณยามเช้าที่สาดส่องลงมายังต้นโพใหญ่และแสงจันทร์ยามค่ำคืนที่อาบไล้ลานวัดช่างงดงามและเปี่ยมด้วยความหมาย มันคือบทสรุปที่ไม่มีวันสิ้นสุดของแสงธรรมที่นำทางหัวใจให้ก้าวข้ามความมืดมิดสู่สันติภาพที่ยั่งยืนตลอดไป